สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับจะเจอกันนะครับเช้าวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด นะครับ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับเมื่อนี้พาพี่น้องมาสำรวจตลาดราคาควายครับอยู่ที่ ตลาดนัดโคกระบือท่าแร่ครับจังหวัดสกลนครนะครับเช้านี้ว่าเช้าวันศุกร์ครับสิเป็นตลาดควายนะครับผมวันเสาร์สิเป็นตลาดงัวนะครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่อยากสีเข้ามาเยี่ยมชมนะครับก็มาได้ครับถนนสกลนครถนนนิตโยครับสกลนครนครพนมนะครับอ่าก่อนก่อนถึงตัวเทศบาลตำบลท่าแร่นะครับเทศบาลเมืองท่าแร่นะครับเนาะอยู่ ฝั่งขวามือครับอ่าสเกตปั๊มสองปั๊มนะครับสเกตปั๊มสองปั๊มอยู่ระหว่างกลางปั๊มปตทกับปั๊ม ตาดาวคาวเทคนะครับเนาะอยู่ตรงกลางเลยนะครับสำหรับใครที่อยากสิมาครับเมื่อนี้เดี๋ยวผมพาพี่น้องมาสำรวจราคานะอ่าควายในตลาดแห่งนี้นะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ ครับโอเคครับเช้านี้ผมอยู่ที่ตลาดนัดโคกระบือท่าแร่นะครับอำเภอเมืองจังหวัดสกลนครนะครับเดี๋ยวผมพามาเบิ่งนะครับสำรวจราคาควายนะครับเช้านี้กันเลยนะครับ ครับสวัสดีครับพี่พี่กมลนะครับนะ
ครับผมสวัสดีครับ
อ่ะมือนี้มาจากตัวพี่
อ่า มาแปดตัวครับ
เอามาแปดตัวนะครับเนาะเดี๋ยวจะสอบถามตัวแรกเลยตัวนี้ของพี่ปะ
ตัวแม่ครับ
แม่นปะ ตัวนี้ตัวผู้ตัวแม่พี่
ตัวเมียครับ
เป็นตัวเมียเนาะครับอายุหลายไปได้ครับตัวนี้
อายุประมาณสี่ปี
สี่ปีป่ะพี่
เนี่ย
อ่าอายุประมาณสี่ปีครับสำหรับตัวนี้
ลูกเดียวลูกตัวแรก
ลูกตัวแรกลูกมาเดสพี่
ลูกมันขายไปแล้วครับ
แยกไปแล้วปะ
แยกไปแล้วเมื่อกี้
อืมอันนี้ผสมเรียบร้อย
ผสมแล้ว
ได้จากเดือนแล้วเนี่ย
ประมาณสี่เดือน
ผสมได้สี่เดือนป่ะครับ นะครับตัวนี้นะครับเป็นตัวเมียนะครับผสมได้สี่เดือนเนาะ
มูล่า
อ่า
ลูกครึ่งลูกครึ่ง
ลูกครึ่งมูล่านะครับได้เลือดมูล่าเนาะ นะครับลูกมันเพิ่งแยกไปเมื่อกี้เนี่ยครับผม นะครับ อ่า
ลูกงามเลยลูกมัน
ลูกมันเป็นลูกของตัวใดทับบ้านปะ
ครับ
อ๋อทับบ้านอ่าได้เบิ่งลักษณะโครงสร้างนะครับสำหรับตัวนี้ นะครับ อ่าให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับผมอ่า
เนี่ย
อ่ามาแนมหาลูกนะครับเพิ่งแยกลูกไปเมื่อกี้นี่ลูกมันขายรายไปได้พี่
สี่หมื่นแปด
สี่หมื่นแปดนะครับ นะครับให้เบิ่งช่วงท้ายนะครับเนาะท้ายใหญ่ครับผม อ่าให้พี่น้องได้เบิ่งสำหรับใครที่สนใจนะครับหานะควายไปเลี้ยงอยู่นะครับผม
เก็บแม่บอกรายการ
อ่าตัวนี้
ให้ลูกดีกว่า
ให้ลูกดีครับลูกมันอยู่ด้านนะครับค่อนข้างผมเห็นแล้วค่อนข้างที่งามกับเขาก็เราเอา
ผู้เด็กขึ้นรถ
ขึ้นรถไปเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ นะ รับส่วนท้ายมันนะครับส่วนสูงประมาณร้อยอ่าร้อยสามสิบ กว่าๆเนาะ
แปด
เนาะครับร้อยสาม
ร้อยสามแปด
ประมาณร้อยสามแปดป่ะพี่ครับประมาณร้อยสามสิบแปดครับนะส่วนสูงช่วงท้ายนะครับ ให้เบิ่งนะครับพี่น้องเบิ่งใกล้ๆนะครับมันลักษณะครับค่อนข้างงามอยู่ครับนะครับ ตาแต้มแก้มจ้ำอยู่นะครับได้ลักษณะอยู่ เนาะอ่างกันใหญ่ครับผม ห้องลายไปได้นะพี่ตัวเนี้ย
สี่หมื่นแปด
สี่หมื่นแปดพันบาทแม่นบ่ครับสำหรับตัวนี้เนาะอ่ะสนใจเดี๋ยวติดต่อ
เนี่ย ราคาเดียวก็คือ
พี่กมลพลมานะครับมีอีกป่ะพี่
แม่นครับพวกนั้นแหละ
อ่ะแม้มาเบอร์โคมนี่ครับ โคมนี่นะครับ อันนี้ผสมหรือยังครับพี่
ผสมบ้างครับตัวนี้
ผสมบ้าไปเรียบร้อยแล้วเนาะจะได้จากเดือน
แม่น ประมาณเดือน
เดือนประมาณเดือนมันบ่ลูกตัวผู้ตัวเมีย
ตัวผู้
ลูกเป็นตัวผู้นะครับเนาะค่อนข้างที่ใหญ่เนาะลูกมันเนาะ
แม่น
เดี๋ยวให้เบิ่งครับผม เดี๋ยวให้เบิ่งแม่มันก่อนนะครับ ผสมไปแล้วครับ ผสมทับบ้านไว้นะครับ ประมาณเดือนนึงเนาะ ครับช่วงท้ายค่อนข้างที่ใหญ่ครับ สูงไรไม่ได้พี่ตัวเนี้ย
ร้อยสี่สอง
ร้อยสี่สิบสองนะ
แม่น
โอ้ใหญ่ดีครับตัวนี้นะครับอ้วนท้วนสมบูรณ์ดีครับ ครับร้อยสี่สิบสองนะครับ ส่วนสูง นะครับ เบิ่งแข้งขามันนะครับ อ่าสำหรับใครที่หาอยู่นะครับ อ่าลูกเป็นตัวนี้เนาะพี่แม่นบ่โอ้ลูกใหญ่ดีครับ อายุหลายไปได้เลยลูกมันเนี่ยครับ ปีกว่าๆนะครับ ครับลูกได้ปีกว่าครับสำหรับตัวนี้ เป็นตัวผู้นะครับเนาะ อ่าลูกเป็นตัวผู้นะครับนะครับ ผสมบ้านมานะครับ แต่เบิ่งลักษณะโครงสร้างมันนะครับ ขาใหญ่ดีนะครับ แข้งขาใหญ่ดีครับอ้วนท้วนนะครับ อ่าเบิ่งลึงมันนะ ครับผมอ่าให้เบิ่งช่วงท้ายครับ นะครับ โอเคนะครับ ลูกเป็นตัวผู้ครับผมนะครับ อ่าลักษณะเบื้องต้นประมาณนี้นะครับเนาะ ใหญ่ดีครับสำหรับลูกมันเป็นตัวผู้ครับ ห้องรายไปไหนพี่โคมเนี่ย
แสนสี่หมื่นครับ
หนึ่งแสนกับสี่หมื่นบาทแม่นบอกครับหนึ่งแสนกับสี่หมื่นบาทนะครับสำหรับโคมนี่
ต่อได้นิดหน่อยลดได้นิดหน่อย
ครับลดได้นิดหน่อยเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวไปเบิ่งตัวอื่นครับ ทางใดอีกพี่
นั่นแต่ไม่น่าสองตัวนี่
อ๋อเป็นแม่นางน้อยเดี๋ยว
แม่น
อ่าไล่ไปได้ครับแม่นางเนี่ย
ตัวละสามสิบสี่
ตัวละสามสิบสี่
แม่น
ตัวละสามสิบสี่เดี๋ยวให้เบิ่งแม่นางน้อยครับสำหรับใครที่หา
แม่มัน
นะครับ แม่นางน้อยไว้เลี้ยงนะครับ เห็นแม่พันธุ์นะครับ อายุรายไปได้ครับเนี่ย
สามปีเนี่ยละ
ประมาณสามปีป่ะครับ
ตัวกำลังท้องท้องเลย
ท้องแล้วมั้ง
แม่น
ผสมแล้ว
ผสมแล้ว
ขับบ้านนะคือกันเนาะ
ครับป้า
ขับบ้านครับอ่าผสมแล้วครับ ได้อีกเดือนแล้วครับเนี่ย
หวยมันมันมีไข่มันบ่ได้หลายเดือน
ได้หลายเดือนแล้วเนาะเป็นแม่นางน้อยครับผมนะครับ ให้พี่น้องได้เบิ่ง กับใครที่หาอยู่ครับผม ยังหมูใหญ่ไปไหนครับโครงสร้าง
โครงสร้างบ่ใหญ่
โครงสร้างหมูใหญ่ครับเป็นงัวบ้านเฮาเออเป็นควายมันบ้านเฮาว่าผิดครับโทษแล้วครับพี่น้อง อ่า อีกตัวหนึงเป็นตัวนี้ตัวนี้ชีเนาะ อ้วนท้วนดีเนาะตัวนี้ ตัวนี้คือเนาะ เบิ่งแข้งขามันใหญ่ครับตัวนี้
สามสิบห้า
ห้องสามสิบห้าป่ะครับ ตัวนี้ห้องหาสามสิบห้าครับผม ผสมยังเนี่ยยัง
ผสมแล้ว
ผสมแล้วคือกัน
ผสมกันกล้วยข้อเดียวกัน
อ๋อควายผสมพ่อตัวเดียวกันนะครับ เป็นทับโตเนาะครับเนาะ นะครับเบิ้งแข้งขามันใหญ่ดีครับเบิ้งหน้าตาเนาะ อ่าเบิ่งอ่างครับใหญ่ครับตัวนี้แข้งขาใหญ่ครับ
นี่เลย
สามสิบห้าครับสำหรับตัวนี้
ว่ายหรือเขาเมื่อเมื่อล่ะ
อ่า อ่ะถ่ายพี่ให้น้องได้เบิ่งครับผม นะครับ นี่คือนะครับควายนะครับในห้อยกระมวลเพิ่นมือนี่เพิ่นเอามานะ
ตัวเดียว
มือนี้ได้ขายจากตัวเลยพี่
ขายสามสี่ตัวครับ
สามสี่ตัวแล้วมานเยอะมือนี้เนาะโอเคพอใช้ได้
ขายอยู่ ขาย น้ำมันยายเมื่อก่อน <laughs> เมื่อแต่ยังมื้อแรงน้ำมันยาย
<laughs> ครับผมอ่ะพี่กมลครับฝากเบอร์ให้กับพี่ให้นอกเผื่อใครสนใจจะได้ควายครับ
เบอร์ ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สามเก้าเจ็ด
สามเก้าเจ็ด
เจ็ดสี่ศูนย์แปด
เจ็ดสี่ศูนย์แปด นะครับในห้อยกมลครับอยู่บึงกาฬเนาะครับเนาะ
ครับ แม่นครับแม่น
อ่าสนใจติดต่อเพิ่นมาได้นะครับสอบถาม
อยู่ อำเภอเซกา
อ่าอยู่เซกาเนาะนะครับก็บ่ถึงบึงกาฬดอก <laughs> โอเคนะครับสนใจก็ติดต่อเพิ่นมาได้ครับผมขอบคุณหลายๆพี่กมลครับผมนะคนมีงัวเอ่อมีควายนะครับผมไปถ่ายงัวมาหลายนัดหลายนะครับห่างเหินจากตลาดควายนะครับ
ครับผมครับ
เลยลงลงแหน่นะครับ อ่ะนะครับ สนใจก็ติดต่อมาได้
อืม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 
นะครับผม อันนี้เป็นบ้านๆเฮาเนาะอันนี้
ครับ
ห้องไลฟ์ไปได้ครับพี่
เออสี่หมื่นเจ็ดครับ
สี่สิบเจ็ดเนาะโคมเนี่ยนะครับสี่สิบเจ็ดนะครับเป็นบ้านๆเฮา
ครับผม ครับควายพื้นเมืองเขานี่แหละ
เอ่ อท้องหรือยังลูกมันเออแม่มัน
คือสิยังอยู่ดอกครับหรือใดๆเพราะว่าผม
ยังยังบ่ ยังบ่ผสมเนาะ
ควายผมซื้อออกมาจากคอกเขาเดี๋ยวนี้
อืม
ยังไม่ได้
สี่สิบเจ็ดเนาะโคมเนี่ยลูกตัวผู้ตัวเมียครับ
ครับ ตัวผู้ครับ
ครับลูกเป็นควายตัวผู้เนาะครับเนาะ
อืม
อ่า นะครับ เพิ่งออกมาจากคอกเขา
ครับยังไม่ได้เอ็ดอย่างเลยล่ะยังบ่แตกแต่งอย่างเลย
เอ อ
พื้นๆเดิมๆเลย
มาแบบเดิมๆเลยขี้ต้มยังติดหลังอยู่ <laughs> สี่สิบเจ็ดเนาะโคมนี่เนาะ
ครับผม
อ่าอ่ะบอกเบอร์พี่น้องนะเฮาเนี่ยนะเผื่อใครสนใจอยากได้
อ๋อศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสามครับ
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์เก้าเจ็ดสาม
ศูนย์เก้าเจ็ดสามครับซื้อยังครับ
ครับในห้อยจ้อยโดดแค้นครับ
นายห้อยจอยบ้านดอนแคน
ครับผม
นะดอนแคนอยู่ทางไหนนอกดอนแคนเนี่ย
ในเมืองเขานี่แหละครับแต่อำเภอเมืองเขานี่แหละครับ
คุ้นๆอยู่ดอนแคนผมกับคุ้นๆอยู่
ทางหนองลาดนี่นะครับตำบลหนองลาดนี่
อ๋อ น้องแคนน้องลาด
ครับผม
โอเคขอบคุณหลายๆครับผม
ครับผม
นะครับเป็นควายบ้านๆเฮาครับผมนะลูกเป็นตัวเทิกเนาะ
ครับครับ ครับผม
อันอยู่หลายไปแล้วเนาะลูกมันเนี่ย
ลูกก็ยังบ่ทั้งครึ่งปีหรอกครับ
ได้จากเดือน บ่ฮอดดอกครับเอ
<laughs>
อนะสี่สิบเจ็ดครับโคมเนี่ยขอบคุณหลายๆครับพี่
ครับผม
นะครับเดี๋ยวพามาเบิ่งทางนี้ เดี๋ยวพามาเบิ่งดำๆเนี่ยเป็นว่าเพิ่นขายแล้วผมถามราคาตอนจบก่อนเท่าไหร่ สวัสดีครับพี่
ครับ
สวัสดีครับน่า ในห้อยรุ่นใหม่ไฟแรงครับคนนี้นะครับเจออยู่ตลาดงัวก็เจอตลาดควายกันยังมาเจอกันอีกอ่ะโอเคครับ ตัวนี้ ขายแล้วแล้ววันนี้
ขายแล้วครับ
ขายไปไหนตัวนี้
หกหมื่นสี่ห้าร้อยครับ
หกหมื่นสี่จบแล้วเนาะหกหมื่นสี่ห้าร้อยโอ้ใหญ่โครงสร้างมันใหญ่ดี
จบแล้วครับ ไงครับ
นะครับ เป็นมูล่าป่ะ
ครับผม
เป็นมูล่าเนาะโอ้โครงสร้างใหญ่ดีตัวผู้ มื้อนี้เอามาตัว
สองตัวครับ
สองตัวตัวนี้ขายยัง
ยังครับ
ตัวตัวน้อยนี่ยังไม่ขายเนาะ
ครับผมลูกมันครับ
ลูกมันป่ะเนี่ยอ๋อเพิ่นเพิ่นซื้อตัวแม่ไป
บ่ครับผมซื้อมาจากเคาะเดียวกัน
อ๋ออ๋อเพิ่น พ่อเดียวกันแต่ตัวเทิก
ครับ
เป็นลูกของตัวนั้น
แม่นแม่น
อ๋อเขาทับเอาตัวนั้นทับแม่มันไว้
ครับ
เอ่อไล่ไปได้ตัวน้อยเนี่ย
เก้าห้าครับ
สาวห้าปะ ตัวผู้คือกันปะ
ตัวผู้ครับ
สาวห้าตัวผู้คือกันนะครับ อืม
แม่มันเป็นแม่ไทยมันก็เลยน้อย
ครับเป็นแม่ไทยเฮานะครับตลาดแถวแถวเฮานี่สิเป็นอ่าตลาด อันนี้ครับ บ้านๆเฮาเนี่ยเนาะครับเนาะสิบ่มีสายพัฒนานะครับเจอบ้างเป็นบางนัดเนาะครับเนาะ อ่ะพี่บอกเบอร์เพื่อนเนี่ยเพื่อเพื่อนอยากได้
ศูนย์เก้าสามสี่ศูนย์แปด
ศูนย์เก้าสาม สี่ศูนย์แปด
เก้าสี่หกหกครับ
เก้าสี่หกหกนะครับงัวงามเพื่อนก็มีเด้อครับเด้อนะครับ
<laughs>
สอบถามเพื่อนมาเบิ่งนะครับ งัวงามก็มีนะแล้วก็ควายก็มีอยู่นะครับ
ครับผม
ท่านได้ยังกระจับเนาะ
ครับ
<laughs> โอเคขอบคุณครับพี่ครับครับไว้เจอกันใหม่ครับผม
ครับผม ครับ
เนาะเดี๋ยวเดี๋ยวมาถามโคมนี่ครับ ไลฟ์ไม่ได้ครับน้องเนี่ย
สี่หมื่นเก้าครับ
สี่สิบเก้าป่ะ
แม่น
ตัวเดียวเนาะ
ตัวเดียวครับ
ตัวเดียวสี่สิบเก้า เป็นตัวผู้ป่ะ
ตัวผู้ครับ
เป็นตัวผู้นะครับเนาะคนห้องสี่สิบเก้านะครับอ่าค่อนข้างที่จะโครงสร้างดีนะครับสำหรับควายตัวนี้นะครับ แข้งขาค่อนข้างใหญ่นะครับอ้วนท้วนดีครับเบิ่งช่วงท้ายมันก็ใหญ่อยู่ครับ สูงหลายไปได้ได้ได้วัดบ่น้อง
ร้อยสี่สิบสาม
ร้อยสี่สิบสามป่ะ อ่านะครับสูงประมาณร้อยสี่สิบสามครับน้องเพิ่นวัดไว้อยู่นะครับเนาะ สำหรับตัวนี้นะครับเป็นตัวผู้นะครับ ลูกตัวใดครับตัวนี้คงจักบ่
บ่ครับ
บ่จักแม่มันเนาะ ครับพ่อมันกับบูฮู้เนาะ บูฮู้เนาะโอเคนะครับ เนี่ยข้อมูลชัดเจนครับผม อ่า โครงสร้างดีครับค่อนข้างที่ใหญ่นะครับอ่างมันก็ใหญ่พอเป็นตัวผู้ครับ แข้งขาใหญ่อ่ะใครอยากได้นะครับเข้าไปเห็ดพ่อพันธุ์ในคอกนะครับ อ่าบอกราคาอีกทีนึง
สี่หมื่นเก้าครับ
สี่หมื่นเก้านะครับสำหรับตัวนี้สี่สิบเก้าครับผมอ่ามาเบิ่งตัวนี้ อันนี้ได้ไลฟ์ไปได้ครับเนี่ย
สองหมื่นหกครับ
ยี่สิบหกบาท
ครับ
ตัวผู้ตัวแม่ให้ตัวนี้
ตัวแม่มันจะได้ลูกแล้วแต่
บ่า ท้องแก่แล้วเนาะ
ท้องแก่แล้ว
ท้องแก่ครับตัวนี้เป็นอ่าควายบ้านๆเฮาครับผม ท้องแก่แล้วครับ สาวหก
ครับ
สาวหกนะครับเนาะ อ่าอ่ะสำหรับใครที่หาอยู่ครับตอนนี้ท้องแก่และใกล้คลอดแล้วนะครับเนาะ อ่า เอาบอกเบอร์ไว้เนี่ย พี่
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
สองห้าหนึ่ง
สองห้าหนึ่ง
ศูนย์เก้าสองห้าครับ
ศูนย์เก้าสองห้า
ครับ
โอเคชื่อยังพี่
โจครับ
พี่โจบ้านอยู่ไสครับผม
พังควางครับ
อ๋ออยู่พังขวางข้างนี้เนาะ
ครับ
อยู่พังขวางข้างนี้แหละเนาะโอเคใกล้ๆเนี่ยครับผม อ่าใครอยากถามเบอร์ของพ่อพ่อยังนะนั่นนะ
เบอร์น้ำผมนี่นะครับ
นั่นเจ้าก็ได้เนาะ
ครับผม
ตอนนั้นเพิ่นมาผู้เดียวเหมือนนะโอ้เขาตามหาว่าสัน
มานำกันควายสองตัว
อ๋อมานำกันมานำกันโอเคขอบคุณหลายครับสนใจติดต่อนะครับอ่าอ้ายเพิ่นมาได้ครับอยู่บ้านพังขวางเนาะนะครับ ตอนนั้นผมมาถ่ายให้ไอ้พี่น้องเพิ่นตามหาลุงเพิ่นเพิ่นซื้อลุงยังนะลุงนั้น
เสื่อมครับ
เออ <laughs> ตามหาว่าสันนะครับเพิ่นบ่มีเบอร์เดี๋ยวมาเบอร์ทางนี้ครับผมของผู้ใดครับเนี่ยของของแม่บ่
จ้ะ
ร้านไปได้แม่โคมเนี่ย
ละสี่สิบเจ็ด
สี่สิบเจ็ดบ่ลูกตัวผู้ตัวแม่ตัวแม่อ๋อลูกน้อยตัวแม่
ลูกต้นผูต้น
ตัวนั้นเป็นตัวผู้อ๋ออันนี้สี่สิบเจ็ดเนาะแม่มันผสมไว้หรือยังหรือว่ายังแม่ท้องเป่าป่ะตอนนี้หรือผสม
ผสมอันสามเดือน
ผสมสามเดือนป่ะทับบ้านเขาป่ะ
ตัวนั้นน่ะยังบ่ได้ผสม
อืม ครับตอนนี้ผสมไปแล้วเนาะได้สามเดือนทับตัวบ้านเนาะโอเคครับนะครับให้เบิ่งครับลูกเป็นตัวเมียนะครับอันนี้เป็นควายบ้านๆเฮาครับผมนี่ให้เบิ่งผสมได้สามเดือนแล้วครับตัวไหนยังไม่ได้ผสมเนาะแต่อ้วนดีนะครับตัวนั้นลูกเป็นตัวตัวผู้ครับลูกเป็นตัวผู้สำหรับตัวนั้นเดี๋ยวให้เบิ่งทางนี้นี่ครับตัวนี้ยังไม่ได้ผสมครับลูกตัวนี้เป็นตัวเทิกเนาะนะครับ
มันยังบ่ได้ผสมตัวนี้ผสมสามเดือน
อืมผสมได้สามเดือนครับผมอยู่บ้านไหนครับแม่
ที่บ้านพังขวาง
อยู่พังขวางเขาเนี่ยเนาะอ่าพังขวางเนี่ยว่านายห้อยหลายคนตัวเนี่ยบ้านพังขวางเนี่ยนายห้อยควายเนี่ยเอาบอกเบอร์พี่น้องนะเผื่อมีใครสนใจอยากได้ไปเลี้ยงครับ
จ้า จ้า ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
หกเก้าหก
หกเก้าหก
หนึ่งหนึ่งเจ็ดสาม
หนึ่งหนึ่งเจ็ดสามเนาะ
ค่ะ
ซื้อหยังครับ
ชื่อเพชรจ้ะ
ซื้อเพชร
จ้า
อ่านะครับแม่เพชรนะครับอยู่พังขวางเนาะครับเนาะอ่ะขอบคุณหลายๆครับคุณแม่ครับครับนี่หน้านี่หน้าให้เบิ่งให้เบิ่งควายดอน
ครับของเพิ่นนั่นแหละอันนี้ก็ดีครับ
อันนี้คือกันวะ
ครับ
ห้องไลฟ์ไม่ได้ครับแม่อันนี้ก็ได้สาวสามบอกควายดอนเนี่ยอ่าสาวสามกับควายดอนเนี่ย
อันนั้นนะออกทีวีน่ะได้เนี่ย เออออกทีวีน่ะได้มาซื้อได้
<laughs> ครับ
คนเพื่อออกทีวีเด้อ
อันนี้ของภายนอกเนี่ย
ดูครับของเสียเพิ่นพุ่นละ
ของเสียเพื่อนวะนี่วะ
ครับ
เดี๋ยวถามมันก่อนเสียบางคนก่อน
สี่หมื่นเจ็ดสี่หมื่นห้าผมเรามาร้อยเรามันหลาย
กำลังแลกเงินบ่เสียเพื่อน
แต่ละที่ร้อยเพราะอะไร
ครับ เออสี่ร้อยสี่ร้อย
วนเป็น
ได้ไปได้ครับตัวนี้
ตาพ่อหอบเนาะเงินสองพัน
สามร้อยสี่ร้อยก็ให้
สามห้าสิบห้า
นายห้อยรักไลฟ์ไปได้ครับเนี่ย
ครับผม
หกหมื่นสองครับซื้อ
หกหมื่นสอง
แมนไอซื้อหกหมื่นสองซื้อส่งเวียดนามครับ
อ๋อซื้อส่งเวียดนาม
ครับผม
หกหมื่นสอง
ครับผม
ตัวผู้
ตัวผู้
ใหญ่ดีนะ
ง่ายง่ายตัวนี้ง่าย
สุดยอดนะครับ
แต่มันเป็นควายอ่อน
ครับ อืม
ตัวนี้ใหญ่สูงเพิ่นว่า ตัวนั้นต่ำ
อืม อันนี้ส่งเวียดนามเนาะ
ครับผม
เขาให้ส่งออกได้หรอบ่เดี๋ยวนี้
ได้ตลอดอยู่น้องหลาน
แม่นบ่ครับ แต่คนไปบ่ได้
ครับผมคนไปหน้าไม่ได้
คนไปไม่ได้
คนไปมาไม่ได้ แต่ควายไปได้
ครับผมสินค้าไปไล่
อันนี้หกหมื่นสองครับ ส่งเวียดนาม มีอีกบ่พี่
ใช่ใช่ครับคุณ
บ่ติดธุระบ่ล่ะ
นี่นี่นี่เดี๋ยวให้คอมเมนต์ไม่รู้ไป
นี่นี่นี่
<laughs> เอาตัวนี้ก่อนนะ
เอาคนรอๆนี่เขาคอมเมนต์
อ่า อันนี้ร้านไปไหนครับผม
ฮะอันนี้ราคาหกหมื่นสองครับผม
โคมนึ่งนะเนาะ
แม่ลูกครับ
แม่ตัวเมีย เออเออลูกตัวเมียงอพิษ
ครับ ลูกตัวเมีย
ลูกตัวเมียนะครับ
ลูกผสมอ่าเชื้อเชื้อกลม
ครับ เออจะเดือนแล้วลูกมันเนี่ย
พ่อพันธุ์กลม
ได้เดือนแล้วครับเนี่ย ปีฮอดบ่
อันนี้ควายเจ็ดเดือน
ควายเจ็ดเดือนเนาะครับเนาะในแม่มัน แม่ท้องเปล่าหรือผสมแล้วครับ
ท้องเปล่าอยู่
ท้องเปล่าอยู่เนาะอ๋อเดี๋ยวให้เบิ่งครับสะอาดสะอ้านดีอ้วนท้วนเดียว
หกหมื่นสอง
หกหมื่นสอง
ครับผมราคาต่อรองได้
ราคาต่อรองนะครับหกหมื่นสองพันบาทครับสำหรับโคมนี่ นะครับ ตัวเมียครับท้องเปล่า นะครับ เป็นควายบ้านๆเราครับผมสำหรับตัวนี้
ควายพัฒนาควายพัฒนาครับผม
แม่นบ่ เพิ่นพสับเออเพิ่นทับอันนั้นไว้อยู่เนาะ อ่ะครับงามอยู่ครับตัวนี้แต่ถ่ายใกล้ไว้ได้ครับ
มันฉีดยาวัคซีน
มันมันเปื้อน ครับ
ฉีดยาวัคซีน
ตัวใดเนี่ย
มันได้ตื่น
ตัวใดเนี่ยของเบอร์สาม
อืม
ครับ
นะครับพามาเบอร์ทางนี้ต่อนะครับ ของในห้อยรักเพื่อนนะครับ
นี่ว่ากับผู้กับเรารถ
ก็เธอกับว่า
อ่ะ ไล่ไปได้ตัวเทิกเนี่ย
เจ็ดหมื่นไปแปดหมื่น
เจ็ดหมื่นปลายบ่
ครับ
ตัวนี้เจ็ดหมื่นปลายครับ ส่งเวียดนามเพื่อกันบ่ตัวนี้ก็ได้
ครับ
อื
ตรงน้ำ
ม ครับเพื่อที่ส่งเวียดนามคือกันนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ
เจ็ดหมื่นห้าเจ็ดหมื่นห้า
เจ็ดหมื่นปลายเตอืม
ครับเจ็ดหมื่นห้า
อันนี้คือผมให้เบิ่งเบิ่งราคานะครับเนาะ
เออเออ
ผมให้เบิ่งราคาจะได้ทราบถึงราคาเวลาเพิ่นเอ่อ
เจ็ดสิบห้า
อ่า
ครับ
ซื้อขายกันแล้วนะครับ
เออ
อันนี้ส่งเวียดนามครับเจ็ดสิบห้าสูงใหญ่ดีครับ
ครับ สูงใหญ่ดี
นะครับนี่เป็นเนื้อนะครับเนาะ
ครับ
อ่า อันนี้เด้แม่นบ่
นี่เขาเจ้าขายเท่าไหร่เนาะ
ขายอะไรไปได้ตัวนี้
สี่หมื่นนี่ละสี่หมื่นสี่หมื่น
สี่หมื่นกว่าบ่
ครับ
สี่หมื่นกว่า
สี่หมื่นปลาย
สี่หมื่นแปดพัน
สี่หมื่นปลายสี่หมื่นแปดพันบ่
เออสี่หมื่น ครับ
ผสมหรือยังครับผม
ส่งแล้ว
ผสมเรียบร้อยแล้วสี่หมื่นแปดพันบาทสำหรับตัวนี้
ส่งเวียดแล้วส่งเวียดแล้วส่งจีนแล้ว
อ๋อ ส่งเรียบร้อยแล้ว
ส่งไปแล้วครับ
อื
ส่งจีนแล้ว
มโอ้ในห้อยรักหมานส่งเวียดอย่างเดียวเลย ครับจะได้หู้ราคาแม่นอื่น พี่น้องเขาจะได้หู้ราคาว่าราคาประมาณนี้เด้อนะ
เออ
ตลาดควายเฮา
ครับ
เนื้อมันดี
ครับครับ อันนี้ส่งเวียดครับผม
ตัวนั้นขายสี่หมื่น
ตัวนี้ขายสี่หมื่น เรียบร้อยแล้ว เนาะครับโอ้เขางาม
มันมีอายุแล้วตัวนี้ ขายราคาถูกหน่อย
ครับ
อายุมันเยอะ
อ่า ครับ โอเคครับนะ อันนี้คือเป็นวิทยาทานครับ ให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ ว่า เอ่อ ราคาที่เขาขายนะครับ อยู่ประมาณเท่านี้นะครับ ส่งเวียด นะครับเดี๋ยวนี้ก็ตลาดค่อนข้างที่จะนะครับ แถวนี้ที่ส่งส่งออกพอสมควรครับ
ตัว ตัวไหน เออเออเข้าใจแล้วตัวนี้กับเรานี่ครับ
อ่ะ บอกเบอร์นะครับในห้อยรัก
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
เจ็ดสามห้า
เจ็ดสามห้า
เก้าสี่เจ็ดหก
เก้าสี่เจ็ดหกครับในห้อยรักพังโคนนะครับผม
แมนผู้ใดมีควายใหญ่นะเอามาขายครับ
ควาย อืมไผมีควายใหญ่ควายงาม
แมน
เอามาขายเพื่อน
ควายเนื้อก็ได้ครับควายทรงเวียดนี่เอามาเลย
ควายเนื้อก็ได้ เอามาเลยเนาะครับเนาะพร้อมรับซื้อเนาะครับเนาะ
อ่า ครับผมแมนแมนซื้อตลอดครับอยู่ทะเลตลอด
ครับผมโอเคครับขอบคุณครับ
ครับ
ครับผมในห้อยรักครับมาตรฐานตลอดเพื่อนนะครับ
เอาชิปสามห้าร้อย
ครับ ผู้ซื้อก็สูงใหญ่นะครับ ครับพี่น้องเดี๋ยวผมพามาเบิ่งนะครับสำหรับตัวนี้นะครับผม
ครับผม
สวัสดีครับพ่อ ห้องไลน์ไปได้ครับ
ห้องเจ็ดพันห้าสามสิบเจ็ดห้าร้อย
สามสิบเจ็ดกับอีกห้าร้อยนะครับเนาะอ่าสำหรับตัวนี้ครับสามสิบเจ็ดกับอีกห้าร้อยบาท
ครับผม
ตัวนี้ ทองมานป่ะ
มันมันมัน
ทองมานเนาะผสมตัวใดไว้หรือว่าทับบ้านเฮา
ผสมพ่อพันธุ์เฮานี่แหละ
อ่าผสมพ่อพันธุ์บ้านเฮาเนาะครับเออนะครับงามอยู่ครับตัวนี้แข้งขามันดีครับ
ครับผม
นะครับเบิ่งอ่างเบิ่งหน้าตามันงามอยู่ครับ ได้จากเดือนแล้วครับ
หกเดือนกว่าแล้วครับ
ผสมได้หกเดือนกว่านะครับเนาะ อืมค่อนข้างที่จะงามครับสำหรับตัวนี้สำหรับใครที่นะครับ หาแม่มานอยู่ นะครับ ส่วนขาเพิ่น นะครับ กระสีอ้วนๆแน่นะครับเนาะสามสิบเจ็ดกับอีกห้าร้อยบาทนะครับผม สำหรับตัวนี้
ว่านี่คือเห็นผู้ใหญ่โมพาเขามาแล้วพัด
อันนี้ให้เบิ่งโครงสร้างคร่าวๆนะครับเนาะสำหรับพี่น้องที่สนใจนะครับผม
เห็นมาอึ้งตื้มให้พันหมื่นห้า
นะครับแล้วก็
แล้วเพิ่นสิไปหาเองบัด ไปโครงการเพิ่น
ติดต่อนะครับแล้วก็ติดต่อนะครับผมไปทาง
เออมาเบิ่งแล้วพอเห็นมาเบิ่งแล้ว
เบอร์ที่ผมจะขอไว้ให้
ราคาเฮาในตลาด บ่ซั่นบ่ต้องซื้อเพิ่นเนาะเอาถ้าเอาเงินหมื่นห้ามาให้แล้วผมสิไปจัดการเองเพิ่นว่าเพิ่นพาได้เมื่อบ่
ครับเดี๋ยวผมมาเบิ่งตัวนี้ของนายห้อยบ๊อบเพื่อนนะครับสวัสดีครับนายห้อยบ๊อบครับ
สวัสดีครับ
ครับตัวนี้ห้องไลน์ไปไหนนายห้อยบ๊อบ
โต๊ะนี่หันราคาขายเลยครับสี่หมื่นห้าพันครับผม
สี่หมื่นกับอีกห้าพันราคาขายเลยเนาะ
ครับ ครับควายท้องครับ
นะครับ
ผสมพอพันธุ์
ผสมพอพันไว้นะครับได้จากเดือนแล้วครับ
ครับผม ประมาณสี่เดือนหรือห้าเดือนบ่ขาดครับผมเพราะว่า
สี่เดือนหรือห้าเดือนเนาะครับโอ้สีงามดีเนาะ
ครับผม
นะครับดำดีครับเบิกแข้งขามันก็ใหญ่สุดยอดครับสำหรับตัวนี้อ่าเป็นแม่พันธุ์ได้เลยนะครับ
ครับผม ลูกนะเขาขายแยกไปก่อนแล้วครับ ผมไปทันแต่แม่มัน
อืมลูกมันขายไปหลายไปไหน
คือบอกราคาขายเลยครับสี่หมื่นห้าพันตัวนี้หัน
อ่าอ่า
ครับ ว่าต้องว่าเอิญไปไกลนะครับเนาะ
ลูกเขาขายไปแล้ว ครับผม นะครับให้เบอร์โครงสร้างมันนะครับเนาะสำหรับตัวนี้นะครับค่อนข้างที่จะงามครับ
ครับผม ควายหู้ครับเชือก
สูงหลายไปไหนน้อยบ๊อบ
สูงประมาณร้อยสามสิบเจ็ดครับประมาณ
ประมาณร้อยสามสิบเจ็ดนาะครับเนาะโดยประมาณนะครับผสม
ครับผม ไม่เกินไม่เกิน
ผสมทับโตไว้นะครับได้ประมาณสี่เดือนเนาะ
ครับตัวไว้ ครับผม
ประมาณสี่เดือนครับผม อ่า
ควายมาจากศรีสงครามครับตัวนี้
ความจะสีความค่อนข้างงามครับผม เนาะแข้งขาใหญ่ดีครับผมอ่า
ไปเสียโจ้ไปเก้าเสียโจ้
อ่ะเดี๋ยวขอเบอร์ไว้พอดีตัวเมื่อกี้นี่พ่อมพอดีพ่อเบอร์บอกมาขอเบอร์กับน้องห้อยบ๊อบจบเล่ย
อา ศูนย์แปดหนึ่งครับ
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์ห้าห้า
ศูนย์ห้าห้า
สี่สี่สี่สองครับผม
สี่สี่สี่สองน้องห้อยบ๊อบนะครับบ้านแสนพัน
ช่างบ๊อบครับช่างบ๊อบ
อ่านะครับผมหรือใครอยากนะเอารถกระบะมาเห็ดอ่ากระบะดำติดดำก็ได้นะครับเนาะเพิ่น
ครับ ติดดำ ครับ ได้ครับรถเกษตรครับผม
รถเกษตรนะครับผมโอเคขอบคุณหลายๆครับมื้อนี้ครับ
ครับครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ และนี่ก็คือนะครับบรรยากาศนะครับภายในนะครับตลาดนัดนะครับโคกระบือท่าแร่จังหวัดสกลนครเช้าวันศุกร์ครับที่ยี่สิบแปดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับสำหรับมื้อนี้ก็นะครับ ควายหน่อยนะครับผมบ่หลายเลยนะครับเบาบางนะครับเพราะว่าสอบถามแล้วว่ามีการซื้อขายกันไปนะครับตั้งแต่เมื่อวานแล้วช่วงบ่ายๆนะครับผมแล้วก็มีการส่งออกนะครับทางเวียดนามพร้อมนะครับ จำนวนเยอะพอสมควรครับตลาดเพิ่นทางนั้นก็ต้องการหลายครับก็เลยมีควายนะครับมาฮอดเช้านี่บ่หลายพอสมควรนะครับแล้วก็ตลาดนะครับโซนโซนแถวนี้ครับจะเป็น เป็นควายบ้านนะครับจะเป็นควายบ้านนะครับควายพื้นเมืองเฮานะครับสิบ่แม่นแบบประเภทสายควายงาม นะครับเท่าใดนักนะครับผมก็บอกให้พี่ให้น้องเป็นข้อมูลนะครับให้รู้ไว้นะครับผมเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้กับช่องไทกะเลิงฟาร์มช่องน้อยๆแห่งนี้นะครับเนาะมาสำรวจราคานะอยู่แถวสกลนครนะครับผมแล้วก็อำเภอ ข้างเคียงนะครับผมถึงสิเป็นตลาดน้อยแต่ก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องได้ฮู้จักราคานะครับได้ฮู้จักราคาจะได้อ่าบ่ถึงในห้อยเพิ่นกดราคาลงเขาจะได้ฮู้ราคาตลาดนะครับสิประมาณการการขายได้นะครับผมสำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆครับผม